นี่ค่ะทุกคนคะ หนึ่งจะล้างเห็ดให้ดูนะคะ เห็ดผึ้งขาลายที่เราได้มา หนึ่งจะล้างแค่ตรงหัวนี่นะคะ จะเน้นแค่หัว เพราะว่าขาเดี๋ยวเราจะไปขูดตอนเราต้มใส่หม้อททีเดียว เราล้างหัวนี่ก็คือเราล้างแบบเอาพวกเศษใบไม้ออกอะค่ะดูค่ะ แป๊บเดียวตัดก็ดำแล้ว เดี๋ยวเราต้องตัดตรงที่ดำออกออกด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราต้มเห็ดมันจะดำนี่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปต้มไปดูขั้นตอนการหั่นแล้วก็ต้มนะคะ หนึ่งต้มน้ำไว้แล้ว รอให้น้ำเดือด นี่ค่ะ เห็ดที่เราล้างเสร็จก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วที่เราต้องเตรียมก็คือถุงใส่ขยะ เพราะว่าเราจะต้องขูดขาที่นอร์เวย์เขาจะให้พวกอาหารนี้ใส่ถุงแบบนี้นะคะ จะมีถังขยะแยก แล้วก็จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์มีเขียงที่รองด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ ไม่งั้นมันจะดำไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ เวลาทำ แล้วก็แค่เตรียมตัวนี้ให้พร้อม แล้วก็เตรียมตัวรอน้ำเดือด รอน้ำเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะขูดขาให้ดู อันดับแรกหนึ่งก็เนี่ยค่ะ น้ำเดือดแล้ว หนึ่งก็จะหักหัวออกมาก่อน เป็นแบบนี้เลยค่ะ หัวเห็ด แล้วก็ปาดอันนี้ปาดสักสาม สามส่วนแบบนี้ค่ะ แบบนี้ อันนี้ไม่มีทากไม่มีอะไร แล้วก็ทิ้งลงหม้อได้เลย
I should never open the door. I want to sell me alarm, house alarm and fire alarm.
อื มอาราม โอเค
But I don't need that.
เนี่ยสามีบ่น <laughs> นี่นะคะ ตัวนี้เราก็มาขูดนี่ค่ะ ขูดขาทิ้งเลย ขูดขาดำๆออก เห็นเห็นชัดไหมคะ นี่ พอขูดขาดำๆออก มันก็จะขาวแบบนี้ค่ะ เห็ดเรา เราก็มาปาด ตัวที่เป็นทากเป็นอะไรออก น้ำเดือดแล้ว
Oh, next time I'm not open the door.
อืม มีเซลล์มาขายของ <laughs> No I make video เนี่ยค่ะ แล้วก็ปาดเลย หั่น จะให้ทุกคนดูนะคะ เวลาหั่นปุ๊บ ก็จะตัดไอ้ตรงที่เป็นทากกินเนี่ยค่ะ ทิ้ง นี้เราก็ทิ้งในหม้อ ใส่ในหม้อ คือต้องมานั่งทำทีละดอก เพราะว่าเห็ดผึ้งขาลายเราจะหั่นไว้เลยไม่ได้ค่ะ หั่นแล้วเขาจะดันดำดันดำเร็วมากๆค่ะ แป๊บเดียวก็จะดำแล้ว ก็ทิ้งอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ขาเขาจะขาว แต่เราต้องรีบลงตอนน้ำเดือดๆนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ย ห้ามต้มเห็ดเห็ดผึ้งขาลายเด็ดขาดเลยค่ะ ถ้าต้มนะ เห็ดดำปี ปีเลยค่ะ ปี แล้วเราต้องใส่ถุงมือทำ เพราะว่าไม่งั้น มือเราก็จะดำ เล็บเราจะดำ จะดำไปหมดทุกอย่าง เขาถึงเรียกเห็ดผึ้งขาลาย ขาดำ นี่ นี่ค่ะทุกคน หนูจะให้ดู ที่ต้ม เนี่ยค่ะ ในหม้อ เนี่ย พอลงน้ำเดือดๆเนี่ยค่ะ เขาจะขาว ขาวมากๆค่ะ เดี๋ยวหนึ่งทำดอกอื่นๆให้ดูอีกทีนึงนะคะ หนึ่งจะทำเร็วๆ เร็วๆเลย อุ้ย เนี่ยค่ะ หมวก แล้วก็ปาดเลย ผ่าครึ่ง เราชอบขนาดไหน เราก็หั่นไปค่ะ อย่างนี้ไม่แก่เราก็ไม่ต้องเอารังผึ้งออกนะคะ ตรงไหนที่มีทาก รอยทากเจาะ แล้วก็ปาดออก นี่ก็ขา ขูดขาอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่ปาดถึงจะไม่ปาดออกเยอะก็เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะ ว่าพอมาบ้านปั๊บ เราต้องมาขูด ขูดขาตัวนี้ออก นี่ แล้วก็ปาดทิ้ง เห็นไหมคะ ที่หนึ่งปาดที่ ที่ป่ามันจะดำ แล้วก็ปาดออกเลย ที่เป็นรอยทากรอยอะไรกินปาด มันก็จะขาว ขาวแบบนี้เลยค่ะ เห็ดผึ้ง ตรงไหนที่เขาเป็น เอ่อ ดำๆ หรือที่เราเป็นเห็ด เป็นรอยทาก อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปาดออก แล้วก็หั่นต้ม เขียงหรืออุปกรณ์ที่เรามาหั่นนี่เราก็ต้องมีอะไรรองนะคะ ถ้าไม่รองนี่เขียง เขียงจะ จะดำ ดำปีล้างไม่ออกค่ะ ถึงต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รอง นี่ นี่เดี๋ยวนึงจะให้ดูตอนขั้นตอนตอนจบเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกสุดท้ายแล้ว ต้องใส่หม้อ หนึ่งจะต้องคอยคนแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าบางทีมันไม่ได้ลงน้ำ ถ้า ถ้าเห็ดไม่ลงไปใต้น้ำเนี่ย มันก็จะดำ อืม นี่ ขูดขาขูดขาทิ้ง แล้วก็ตัดตรงที่เราไม่ต้องการทิ้งค่ะ ที่เป็นแบบรอยทากกินทั้งหมดนี่ค่ะ หลังจากขูดขาเสร็จ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็หั่น หนึ่งชอบหั่นแบบเป็นลูกเต๋า มันกินง่าย เนี่ยค่ะ แล้วก็ทิ้ง ใช้ไอ้ตัวนี้กด ใช้กระชอนกดไปเลย เนี่ยขาเห็ดหนึ่งชอบมากเลยค่ะ จะอร่อย เขาจะหวาน เนื้อเขาจะหวานหวาน หวานกว่า ไอ้นี่ เป็นหมวกอีกนะคะ พอต้มแล้วเราจะไปนอกน้ำ นี่ก็จะเป็นขยะ ที่เราขูดทิ้ง มันก็จะไม่ ไม่เนี่ยค่ะ แป๊บเดียวก็จะดำแล้ว เห็นไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะ ขาเขาที่ขูดเสร็จ มันก็จะอยู่ในถุงขยะไปเลย มันก็จะไม่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ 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 ไม่เลอะบ้านนะคะ เวลาทิ้งหนึ่งก็จะต้องทิ้งที่ถังขยะแยกของขยะ เอ่อ อาหารอย่างเดียว เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดในหม้อนะคะ นี่ค่ะ เห็ดในหม้อที่เราต้ม เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำเย็นออก เพราะว่าพวกเนี้ยค่ะ ต้มให้เขา เอ่อ ให้พวกอะไรอะ ความดำความอะไรเขาหายออกไป มันก็จะเป็นเนื้อ น่าทานมากค่ะ ไปแกงไปผัดก็อร่อย ชอบมาก เห็ดผึ้งขาลาย เพื่อนๆถามว่าเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดผึ้งหวานอันไหนอร่อยกว่ากัน หนึ่งชอบเห็ดผึ้งหวาน เอ้ย เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เพราะขาเขา หนึบๆกรึบๆดีอะค่ะ แต่เห็ดหมวกดำจะไม่เปลี่ยนสีนะ แต่เห็ดหมวกส้มเนี่ยค่ะ พอต้มไปสักพักเขาจะเปลี่ยนสี ออกสีขาวๆ ไม่เป็น ไม่เป็นสีส้มแป่น สีส้มแจ๊ดเหมือนที่เรา เอ่อ เก็บมาครั้งแรกนะคะ <coughs> ขออภัยด้วยเสียง พอดีตากฝนมา <laughs> เสียง เสียงเริ่มเปลี่ยน นี่เห็นไหมคะ หมวกส้มก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ นี่ค่ะ เนื้อเห็ด ก็เดี๋ยวจะต้มสักพัก ต้มสักพักแล้วหนึ่งจะไปล้างน้ำเย็น เดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูตอนล้างน้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะ เห็ดที่ต้มเสร็จแล้ว หนึ่งก็จะมาใส่ตรงนี้แล้วก็จะเปิดน้ำเย็น อันนี้จะเป็น ก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น ถ้าสายสุดก็จะเย็นเจี๊ยบ มันก็เปิดน้ำเย็นใส่ นี่ค่ะ ล้างเห็ด ล้างเห็ดอีกรอบหนึ่ง แล้วหนึ่งก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นที่ล้าง ไว้ให้เห็ดสะเด็ดน้ำ แล้วเราก็ จะมาใส่ถุงซิปล็อกค่ะ นี่ เนื้อเห็ดผึ้งขาลาย หลังจากต้มเสร็จ คลิปนี้มีน้องๆขอดูมานะคะ น้องๆเพื่อนๆขอดูมา หนึ่งเลยทำคลิปพิเศษให้ดู <laughs> ปกติหนึ่งก็ไม่ได้ทำให้ดูสักทีลืม ไอ้หมวกดำนี่เขาจะไม่เปลี่ยนสีนะคะ หมวกเขา นี่ค่ะ ได้แล้ว เห็ด ผึ้งขาลายที่เราต้ม ที่เก็บมาถึงก็จะทำแบบนี้ บางดอก บางอันมันลงน้ำแล้วมันแบบมันขะอะไรนะ เขาเรียกว่ามันไม่จมไปในน้ำน่ะ มันก็จะดำนิดๆแต่มันไม่มีปัญหาค่ะ ไม่เป็นไร ก็กินได้เหมือนกัน นี่ แล้วเดี๋ยวหนึ่งก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วหนึ่งจะ <coughs> เอาเข้า ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้ฟรีซนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้ดู มาค่ะหนึ่งจะใส่ถุง เห็ดให้ดูนะคะนี่ถุง เอ่อยี่สิบคูณสามสิบเซนเป็นถุงซิปล็อก แล้วก็เอาเห็ดที่เราได้เนี่ย ใส่ถุงเลย ที่เราล้างเรียบร้อยรอให้เย็น นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็ ชุดนี้น่าจะได้สองถุง แล้วเดี๋ยวก่อนหนึ่งจะไปฟรีซหนึ่งก็จะไล่อากาศออกก่อน เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูขุมทรัพย์ ตู้ฟรีซ ตู้ฟรีซ ตู้แช่แข็งเห็ดค่ะ อ่าเดี๋ยวหนึ่ง เก็บเห็ดแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว หนึ่งจะพาไป ชั้นใต้ดินที่เก็บเห็ดของเรา เพราะว่าเอ่อ ตู้เย็นข้างบนนะคะ ช่องฟรีซข้างบนนี่ จะเต็มจะเต็มแล้ว เป็นพวกเนื้อหมูเนื้ออะไรที่เราเก็บไว้แล้วก็เห็ดบางส่วน ส่วนเห็ดที่ ได้มาเยอะๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเก็บไว้ห้องนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเห็ด นี่คือเห็ดที่ได้ นี่ข้างล่างมีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดที่หนึ่งเก็บ หนึ่งจะ ทำเป็น เอ่อแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาบางครั้งหนึ่งเอากลับไทยหนึ่งก็จะ เอ่อไม่เปลืองพื้นที่ โอ้ยนะสมี เอาไอศครีม นี่ค่ะแล้วเราก็เอาเห็ด ที่เราได้วันนี้มาใส่ไว้ข้างบนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดไข่ที่หนึ่งเก็บมาไว้ตำน้ำพริกนะคะ หนึ่งก็จะอัดแข็งไว้อย่างนี้เลย อันนี้เดี๋ยวขึ้นมาไว้ตรงนี้ ส่วนเห็ด ผึ้งหวาน อึบ นี่ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ เนี่ยค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย พวกนี้จะเป็นเห็ดหนังไก่ ที่หนึ่งเก็บไว้ มาผัด ทำเป็นถุงๆอย่างเงี้ยค่ะ สะดวก เพราะว่าเวลาเราจะผัด หรือจะมาแกงเนี่ย เราก็แค่หยิบมาอย่างละถุง เยอะค่ะ เห็ด นี่ตู้นี้สำหรับ <laughs> แช่ แช่เห็ดแล้วก็อาหารไทยของหนึ่ง ส่วนอาหารของแฟนนี่จะ อยู่ข้างบน แช่ไว้ข้างบน นี่เราก็จะมีตู้ฟรีซเก็บผักเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าลำพังตู้เย็นมันเก็บไม่หมด นี่กินไม่กินหน้าหนาวได้ นี่ ให้ทุกคนดู ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้จะอาจจะเสียงแหบ เจอฝนเป็นเริ่มเป็นหวัดแล้วค่ะ <coughs> เสียงเริ่มแหบแล้ว ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย